เปิดมองนี่
เพราะว่าที่ผมเริ่มต้นก่อนโอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสภ.บางพลีนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน17 นาทีนะครับ ก็จะมาแจ้งความคืบหน้าให้ทราบ บรรยากาศด้านหลัง อย่างสวยเลย ถ้าใครเห็น สืบเนื่องนะครับเมื่อกี้ถ้าใครติดตามคลิปที่พวกเราได้ เดินทางผ่าน ที่หน้าอบต.บางโฉลง นะครับมีหมวกทองของสภ.บางพลีไปตั้ง ผู้หมวดบอกว่าเป็นจุดสกัด นะครับแล้วก็มีการเป่าแอลกอฮอล์ ก็เลย เราได้ดำเนินการนะครับสอบถามผู้หมวดเบื้องต้นนะครับ ผู้หมวดก็ตอบคำถามแบบ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะเราก็ถามไปตามความรู้งูปลาเนาะ และหลังจากนั้นนะครับ จากการที่เราได้สอบถามไปแล้วแล้วก็ได้ดูสิ่งแวดล้อมที่ผู้หมวดไปตั้งจุดสกัดที่ผู้หมวดกล่าวอ้างขึ้นมานะครับมันก็มี บางอย่างที่มันผิดพลาด จากที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุไว้ว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันจะต้องมีอะไรบ้าง1 2 3นะครับซึ่งในระเบียบคร่าวๆก็คือ1ละผู้ควบคุมด่านไม่อยู่นะครับ2ป้ายบ่งชี้ว่าจุดที่ตั้งนี่คือจุดอะไรก็ไม่มีนะครับ3กล้องวงจรปิด ที่ท่านสุวัสดิ์บอกว่าโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับก็ไม่รู้ว่ากล้องมันใช้ได้หรือเปล่าแล้วมีการเป่าจริงหรือเปล่านะครับก็มีการเชิญเหมาไปเป่านะครับเดี๋ยวส่วนความคืบหน้าว่าเชิญไปเป่ายังไงเดี๋ยวให้เหมา เล่าให้ฟังครับ
ครับ
ต่อเลยครับ
ก็เชิญไปเป่าครับพอลงไปเป่าแล้วตัว test ก็ไม่มีครับตัว test ไม่มีแล้วตัวเป่าตรวจสอบไม่มีแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นการเป่าแอลกอฮอล์ครับมันก็ต้องมีโต๊ะมีระบบมา
ใช่
เครื่องนะครับที่เป็นค่าวัดแล้วเป่าเรามามันจะมีค่าวัดแล้วเราเกินหรือไม่เกินนะครับ ซึ่งไม่มีอะครับแล้วก็มันต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่ตรงจุดเป่าด้วย คือ จะพูดไงคือถ้าไม่พร้อมก็อย่าตั้งดีกว่าครับ
มันไม่เป็นไปตามระเบียบที่สน.ทองหล่อทำเป็นต้นแบบไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าสน.ทองหล่อถ้าทำแบบนั้นมี police line มีพื้นที่มีกล้อง
ครับ
มีเครื่องตรวจวัดมีคอมลงระบบอะไรเงี้ยนั่นน่ะถูกต้องนะครับแต่จุดตรวจตรงนี้คือมัน
ครับ
เรามองว่ามันไม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับที่ท่านสุวัสดิ์กำหนดขึ้นมานะเพราะมันมีการแอบอ้างว่าเป่าแอลกอฮอล์นะครับซึ่งหมอเป็นคนขับ
ครับ
แล้วก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งบอกว่าให้ลงมาเป่าแอลกอฮอล์แต่หลังจากนั้นหาเครื่องเป่าไม่เจอ
ไม่มีเครื่อง test ตัว test ก็ไม่มีครับกระบอกไฟฉายก็ไม่มีนะ ไม่มีเครื่อง test ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับ
ผมก็งงอยู่แล้วบอกผมมาเป่าทำไมแล้วก็ในการสอบถามเบื้องต้นกับ ผู้หมวดนะครับผู้หมวดก็ ตอบ ตอบแบบถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่า
มันเป็นภัย
ต้องให้ผู้บังคับบัญชาครับ
จริงนะ ครับ
ตรวจสอบสมรรถนะ ในด้านการปฏิบัติทั้งด้านทักษะและวิชาการของผู้หมวดคนนี้ครับ
อืม
เพื่อให้พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ครับถ้าตอบแบบนี้ประชาชนแย่ครับ
ใช่
ครับ
ตอบว่า จุดตรวจสามารถเรียกจุดสกัดนะ
สกัด
สามารถเรียกตรวจอะไรก็ได้ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับที่ตามระเบียบของตร.กำหนดไว้ก็คือถ้าจุดสกัดก็ต้องมีเหตุอันเร่งด่วนเท่านั้นนะครับ
ใช่
ไม่ใช่จะไปเรียกประชาชนคนทั่วไปเหมือนพวกเราขับผ่านก็จะมาเรียกตรวจสั่งให้หยุดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ
ครับ
และพฤติกรรมในการกระทำเช่นนี้มันเป็นจุดตรวจนะครับไม่ใช่จุดสกัด ตำรวจน่ะเป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่นำสมัย ในระดับมาตรฐานสากลเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา นี่คือคำพูดของพลตำรวจเอกสุวัฒน์ยอดแก้งยอดสุขนะครับ แล้วไม่ทราบว่าคำสั่งของท่านสุวัฒน์ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.บางพลีเนี่ยเอาไปกองไว้ที่ไหนไม่ทราบครับ ค้นหาไม่เจอ นะครับ
ก็ผมก็ได้สอบถามท่านผู้หมวดนะครับถามผู้หมวดถึงระเบียบการตั้ง ที่ผู้หมวดกล่าวอ้างว่าเป็นจุดสกัดนะครับ ถามผู้หมวดถ้าจุดสกัดเนี่ยมันต้องมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน นะครับเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนแต่ผู้หมวด ถามว่ามันมีเหตุไหม ก็คือผู้หมวดไม่มีการแจ้งว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ กลางคืนเนี่ยนะครับ ท่านสุวัฒน์เน้นย้ำว่าการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดเนี่ยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนและก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับหลักๆแล้วในเกณฑ์การตั้งจุดตรวจตอนกลางคืนเนี่ยนะครับต้องมีไฟแสงสว่างนะครับ ซึ่งมองให้เห็นอย่างน้อย150 เมตรก่อนที่จะถึงจุดตรวจหรือจุดสกัดนะครับ ซึ่งของเจ้าหน้าที่หมวกทองของสภ.บางพลีในคืนนี้ ตั้งหัวโค้งนะครับตีนสะพานนะครับซึ่งแสงสว่างตรงนั้นถามว่าเพียงพอไหม ตรงที่ตั้งไม่เพียงพอนะครับแสงสว่างไม่เพียงพอกล้องไม่มีป้ายไม่มีบ่งบอกว่าเป็นจุดอะไรนะครับแต่ผู้หมวดกล่าวอ้างว่าเป็นจุดสกัดเราก็เชื่อตามที่ผู้หมวดบอกนะครับก็มัน
เราเชื่อในขณะที่ท่านปฏิบัติงานเพราะเพื่อให้เกียรติท่านเราจะไม่โต้แย้งแต่เราจะโต้แย้งด้วย
ใช่ ครับ ระเบียบ
หลักวิชาการครับ โต้แย้งด้วยหลักวิชาการนะครับแล้วเราก็แจ้งความแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
หลักวิชาการก็คือเราคุยกันแบบปัญญาชนแต่เราไม่เถียงกันไม่ไปเถียงไม่ทะเลาะกันแล้วคือเอาเรามาให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปเลยเพื่อเป็นบรรทัดฐาน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะมีจุดประสงค์ว่าเราจะมา จับผิดเจ้าหน้าที่นะให้เป็นบรรทัดฐานครับเพราะทุกวันนี้ก็ข่าวขององค์กร ก็ท็อปอยู่นะผมว่าท็อป
โดยเฉพาะเมืองสมุทรผมย้ำเลยโดยเฉพาะเมืองสมุทรเพราะว่า FC ที่อาศัยอยู่ในเมืองสมุทรนี่แจ้งผมวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10-20 รายนะครับแจ้งกรณีอะไรเจอจุดตรวจหรือจุดสกัดที่มันทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยเวลาผ่านเวลาพบเจอนะครับเพราะวิธีการปฏิบัติบางครั้งเนี่ยมันไม่เป็นไปตามระเบียบอย่างที่เรานำเสนอกันไปอย่างที่ป๋าเกรียงไกรนำเสนออย่างที่ผบ.ตร.ทำแบบด่านตัวอย่างให้ดูที่ทองหล่อมันไม่ได้เป็นแบบนั้นประชาชนเขาเลยสงสัยเขาเลยร้องเรียนมานะครับเราก็ตามที่ประชาชนร้องเรียนเราก็เลย
ไม่
มาดูให้ว่าสิ่งที่ประชาชนร้องเรียนไปอ่ะมันเป็นจริงไหม
ผมบอกว่า
ก็คือหลักๆก็คือเมืองสมุทรนี่แหละครับเมืองสมุทร หลังจากที่เรามาดู 2-3 วันที่ผ่านมานะครับหลายๆคนที่ติดตามเพจด่านไม่ลอยหรือว่า เพจเกรียงไกร ไทยอ่อนก็จะเห็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ว่าปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะครับวันนี้เราก็มาดูให้อีกที แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเหมาเหมานะครับขอบคุณเหมาเหมาขอบคุณตีใหญ่นะครับขอบคุณพี่ชานรงค์ที่มาร่วมแบ่งปันบรรยากาศแล้วก็มาร่วมนำเสนอความรู้เกี่ยวกับ ขั้นตอนวิธีการดำเนินการเกี่ยวกับในการที่เราไปเจอจุดตรวจจุดสกัดที่มันไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับเราจะได้เก็บไว้เป็นบรรทัดฐานเพื่อดำเนินการกับจุดตรวจอีกอื่นๆอีกต่อไปในอนาคตหลังจากที่เราเจอว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรจะ
ก็ประเด็นหลักๆของจุดตรวจจุดสกัดวันนี้ก็คือแอบอ้างชื่อของนายตำรวจ ท่านอื่นนะครับ
ครับ
เป็นพันยศพันตำรวจโท ที่ติดอยู่เป็นผู้ควบคุมด่านแต่เจ้าตัวไม่แสดงตัวครับ
ครับ
ในการที่สอบถาม ของประชาชนไม่สามารถแสดงตนได้ตามชื่อนะครับ
นะฮะ ก็เป็นเหมือนทุกๆด่านที่เราเจอนะครับพอประชาชนสอบถามก็จะบอกว่าอยากรู้อะไรทำหนังสือไปที่โรงพักซึ่งผู้หมวดก็ตอบแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
ครับ เราก็เลยมา
เราก็เลยมาโรงพักมาหาผู้หมวดที่โรงพัก
เราจึงได้มาตามคำขอของท่านซะ
เดี๋ยวผู้หมวดไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับนี่นะฮะผู้หมวดนะครับ
มาแล้วครับ
อยู่หน้าสภ.เลยผู้หมวดนะครับ เดี๋ยวผู้หมวดหาว่าเราไป ถึงไหนกันแล้วเห็นวนรถไปวนมาไม่เห็นมาสักทีนะครับอยู่หน้าสภ.นะครับบางพลี จัดให้แล้วนะครับผู้หมวดเรามาสอบถามข้อสงสัยที่ผู้หมวดตอบมาแล้วพวกเราสงสัยนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามดึกแล้วเที่ยงคืนยังมีคนติดตามอยู่ตั้ง300กว่าคนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นองค์ความรู้ให้กับประชาชนทั่วไป ในกรณีที่ไปเจอจุดตรวจจุดสกัดที่มันไม่ถูกต้องนะครับเราจะดำเนินการแบบนี้1 2 3ทำเป็นมาตรฐานนะครับโอเคเนาะขอบคุณทุกคนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะเราก็จะแจ้งให้ทราบขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ดูองค์พระธาตุให้ดูองค์พระธาตุ นี่ สวยไหมฮะ องค์พระธาตุอยู่หน้าโรงพักครับผม องค์พระธาตุอยู่หน้าโรงพักเลย ส่วนนี้ก็เป็นสถานีตำรวจภูธรบางพลีเรียบร้อยนะครับ ไปเดินทางกลับบ้านกัน นะครับ เพราะว่าผู้หมวดบอกว่ามีอะไรสงสัยไปที่โรงพักเราก็มาที่โรงพักตามคำขอของผู้หมวดนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ระเบียบก็คือระเบียบกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับ ระเบียบออกมาให้พวกท่านใช้แต่พวกท่านไม่นำไปใช้เนาะเราก็ขอ กล่าวโทษนะกล่าวโทษส่วนจะผิดกฎหมายข้อใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเพิ่มเติมให้อีกทีขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ